สารทดแทนเนี่ยบางตัวเนี่ยเราพบว่ามันทำให้จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเสียสมดุลมันเกิดปัญหาตามมาได้ใช่ไหมหรือบางตัวเราพบว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้สารทดแทนสังเคราะห์เนี่ยหลายตัวเราพบว่ามันมีผลเสียกับสุขภาพในระยะยาวถ้าเรากินทุกวันทุกวันเยอะๆแล้วก็จริงๆไอ้ตัวน้ำตาลหล่องก๊วยเนี่ยจริงๆตัวมันไม่ใช่น้ำตาลมันเป็นสารที่อยู่ในหล่อฮังก๊วยแต่รสชาติมันคล้ายน้ำตาลค่อนข้างมากตัวมันมีฤทธิ์ต้านอิสระด้วยเอว่ามันใช้ทดแทนสารให้ความหวานอื่นค่อนข้างดี แอะกินอะไรอ่ะพี่โนย
ก็น้ำธรรมดา
<laughs> ธรรมดาสีฉ่ำเลยนะมีน้ำตาลเยอะพวกเนี้ย
0%
อะไรศูนย์
อันเนี้ยไม่มีน้ำตาลเลย 0%
แต่หวานไหมล่ะ
ก็หวานนิดหน่อย
<laughs> เห็นไหมแล้วรู้ป่ะเขาใส่มันก็ใส่พวกสารให้ความทดแทนพี่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นพวกกลุ่มสารให้ความทดแทนสังเคราะห์ ซึ่งสารให้ความทดแทนสังเคราะห์เนี่ยหลายตัวเราพบว่ามันมีผลเสียกับสุขภาพในระยะยาวถ้าเรากินทุกวันทุกวันเยอะ
กินไม่ได้เหรอเนี่ย
ๆมันกินได้แต่มันไม่ควรกินบ่อยไง
อ่ะถ้าพี่กิน อย่างนี้ไม่ได้พี่กินน้ำผลไม้ได้ปะ
โอ้ยมันก็แย่พอกันพี่คือแต่ค่อยๆฟังเนาะแต่ละอย่าง มันอาจจะมีข้อดีข้อเสียที่เราต้องเรียนรู้อันแรกก่อนสารทดแทนเนี่ยบางตัวเนี่ยเราพบว่ามันทำให้จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเสียสมดุลมันเกิดปัญหาตามมาได้ใช่ไหม
อืม อืม
หรือบางตัวเราพบว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ส่วนไอ้ประเด็นน้ำผลไม้เนี่ยอ่ะมันก็มีน้ำตาลจริงๆเลยทีนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนกันแหละน้ำตาลจริงๆเนี่ยกินมากไปอันนี้เรารู้กันส่วนใหญ่มันก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดเบาหวานความดันไขมันเต็มไปหมด
โอ้ยกินอะไรไม่ได้เลยตายหมดทุกอย่างเลยงั้นก็ไม่ต้องกินอะไรละน้ำเปล่า
น้ำเปล่า ก็รู้นี่
ไม่ค่อยชอบอ่ะ
จริงเหรอติดหวานนะสิเราอะ
นิดเดียวอ่ะ
เอางี้เอา วาง ไม่งั้นอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะใช้เคยได้ยินน้ำตาหล่อฮังกวยไหมพี่
เคยได้ยินน่ะ
แล้วเคยกินยัง
แหวะ
จริงเหรอ
เออ
จริงๆรสชาติเอว่ามันดีกว่าหญ้าหวานนะแล้วก็จริงๆไอ้ตัวน้ำตาลหล่องก๊วยเนี่ยจริงๆตัวมันไม่ใช่น้ำตาลมันเป็นสารที่อยู่ในหล่อฮังก๊วยแต่รสชาติมันคล้ายน้ำตาลค่อนข้างมากแล้วก็จริงๆตัวมันมีฤทธิ์ต้านอิสระด้วยแล้วก็เอว่ามันใช้ทดแทนสารให้ความหวานอื่นค่อนข้างดี เชียร์
อืม โอเคขอตั้งค์หน่อย
โหพี่รวยกว่าเอง <laughs> ขอตังค์อีก
จะไปซื้อน้ำตาลหรอหังกวย
ขายนาฬิกาเนี่ยซื้อได้ทั้งโกดังแล้ว
ไม่ได้หรอกอ่ะโอเคไม่กินก็ไม่กิน
<laughs> นั่นแหละตามนั้น